เปิดภาพล่าสุดกิ๊กสุวัจนี อดีตนางร้าย นางร้ายในอดีตจากละครดาวพระศุกร์ของช่อง 7 กิ๊กสุวัจนี ในบทมาหยารัศมี ภาพของนางร้ายในตำนานที่คอละครสมัยก่อนทุกคนต้องจำได้ กิ๊กสุวัจนีพานิชชีวะ นางร้ายในตำนาน กลับมาทำพิธีกรรายการทีวี แต่ความสวยและแซ่บของแม่นั้นหลายคนยังตราตรึงใจ ในฐานะนางร้ายตาโตในตำนาน ที่เคยผ่านบทนางเอกมาก่อน ล่าสุดเจ้าตัวอวดภาพ 20 ปี ที่กำลังฮิต challenge กันในขณะนี้ โอ้ย สวยสะพรึงทีเดียว แฟนคลับเข้ามาว้าวกันใหญ่เลยจ้า หันหลังให้วงการบันเทิงไปทำหน้าที่แม่บ้านเลี้ยงลูกๆและดูแลสามี สำหรับนางร้ายในตำนานละครไทย กิ๊กสุวัจนีพานิชชีวะ แต่ล่าสุดหลังจากที่หายไปนานกว่า 9 ปี เมื่อถามว่าหายไปกี่ปี กิ๊กตอบว่าล่าสุดคือละครเรื่องไซโศก ประมาณ 9 ปีที่ไปใช้ชีวิตครอบครัว ถามว่ากลับมาด้วยงานพิธีกร กิ๊กได้ตอบว่า เมื่อก่อนก็เคยได้ทำงานพิธีกรเยอะเหมือนกัน ชอบนะ เดี๋ยวนี้พิธีกรมันมีลูกเล่นหลากหลายได้เป็นตัวเอง ถามว่าวันแรกตื่นเต้นไหม ไม่เลย และเราทำงานกับพี่นิดอรพันธ์เราสบายใจ ลูกยังถามว่าตื่นเต้นไหม เราไม่เลย อาจจะเพราะเรามั่นใจในพี่นิด และอยู่ในสายเลือดเลยทำเต็มที่ เราไม่ได้คาดหวังอยู่แล้ว ขอทำเต็มที่ ถามต่ออีกว่า เอาความเป็นตัวแม่มาปล่อยของในรายการยังไง กิ๊กได้เผยว่า จริงๆคำว่าตัวแม่มาแล้วมันหมายถึงพิธีกร3คนเป็นแม่ แต่ไม่ได้เจาะจงว่าใน3คนเป็นตัวแม่อะไร แต่แขกรับเชิญของเราอาจจะเป็นตัวแม่ในเรื่องต่างๆ คนนี้ตอนนี้เป็นตัวแม่ด้านนี้ ดึงความเป็นตัวแม่ของคนคนนั้นมาเป็นตัวแม่ของเรา ซึ่งหลากหลายในทุกอาชีพ